สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการนะครับขวัญผวา333นะครับวันนี้นะครับจะมาทำนายฝันนะครับแล้วก็เลขเด็ดเลขดังนะครับเกี่ยวกับคนที่ฝันเห็นผีผีหลอกนะครับหรือเห็นคนที่ตายไปแล้วก็เข้าหมวดนี้เหมือนกันนะครับแล้วก็ขอบคุณ feedback นะครับจาก คนที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับที่ คอมเมนต์กันเข้ามานะครับว่าได้เลขเด็ดไปเนาะแล้วก็ถูกหวยกันนะครับหรือว่าถูกลอตเตอรี่กัน6งวดติดแล้วนะครับถ้ายังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็รับฟังกันในคลิปอื่นๆกันด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามไว้นิดนึงนะครับ คนที่ฝันเห็นผีนะครับผีหลอกนะครับหรือว่าคนที่ตายไปแล้วหรือผีมาในสภาพที่ดีหรือไม่ดีก็แล้วแต่แต่ถ้าในฝันเรารู้ว่าเป็นผีนะครับ ปกติแล้วเนี่ยนะครับตามตำราเขาว่าไว้ว่าสำหรับคนที่ฝันเห็นผีหรือผีหลอกนะครับ ถ้าช่วงนั้นดวงไม่ดีนะครับ มีความรู้สึกฝืดเคืองนะครับการเงินไม่ดีนะครับหรือได้รับความทุกข์นะครับจากการทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่เขาบอกว่าจะหมดเคราะห์นะครับแล้วก็จะมีโชคในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะครับแต่ว่าสำหรับบางตำราเองเนี่ยนะครับเขาก็จะให้คำนิยามความฝันนะครับเกี่ยวกับ การฝันเห็นผีไว้เบื้องต้นดังนี้นะครับว่าสำหรับคนที่ฝันเห็นผีนะครับอาจจะได้รับมอบหมายในเรื่องของงานใหม่ๆนะครับแล้วก็ตัวงานนั้นก็จะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีไม่มีอะไรติดขัดนะครับแต่ก็ให้ระวังเรื่องสัญญาต่างๆนะครับที่จะต้องเซ็นนะครับก็คือตรวจสอบสัญญาให้รอบคอบงดการเซ็นค้ำประกันนะครับหรือการเซ็นสัญญาใดๆที่อาจจะมีผลกระทบกับเราในอนาคตเพราะฉะนั้นหากต้องการเซ็นสัญญาหรือเซ็นเอกสารนะครับในช่วงนี้นะครับหรือในช่วงเดือนนี้ที่เป็นเอกสารสำคัญนะครับก็งดเซ็นไว้ก่อนนะครับ บางคนบอกว่านะครับ สำหรับ นอกจากที่จะหมดเคราะห์หมดทุกข์หมดโศกแล้วก็ได้รับหน้าที่การงานอื่นๆที่ดีแล้วเนี่ยนะครับยังสามารถได้รับความช่วยเหลือนะครับจากเจ้านายผู้สนับสนุนนะครับและบุคคลรอบข้างได้เป็นอย่างดีแต่ให้ระวังนะครับการหยิบยืมนะครับหรือการขอความช่วยเหลือในเรื่องของเงินทองกับคนอื่นๆนะครับก็พูดง่ายๆว่าอย่าใจดีจนเกินไปจนขาดความระมัดระวังตัวเองนะครับอาจจะถูกยืมไปแล้วไม่ได้รับเงินคืนก็เป็นได้นะครับ สำหรับคนที่ดวงดีอยู่แล้วนะครับและยังฝันเห็นลักษณะเห็นผีผีหลอกนะครับหรือฝันเห็นคนที่ตายไปแล้วนะครับหรือเห็นผีเปรตผีหน้าเละหรืออะไรก็แล้วแต่ นะครับ ตำราเขาว่าไว้ว่าอาจจะในเรื่องของ ญาติพี่น้องนะครับหรือสัมภเวสีต่างๆเนี่ยอาจจะมาปรากฏกายให้เห็นเพื่อให้เราเนี่ยนะครับหนุนดวงเราให้ช่วยทำบุญเพิ่มเติมแล้วก็อุทิศบุญนะครับให้กับบรรพบุรุษหรือวิญญาณทั่วไปก็เป็นได้นะครับ ครับสำหรับเลขเด่นนะครับ เลขเด่นมาถึงกันแล้วนะครับเตรียมจดกันนะเลขเด่นนะครับเพราะว่ามีคนถูกติดต่อกัน6งวดแล้วเนาะเอาคำทำนายฝันเนี่ยไปตีเลขกันนะครับจะมีเลขหามเลยก็คือ606นะครับ669นะครับหรือ69 67 76นะครับหรือ66นะครับแต่อย่าลืมว่าเลข6ก็ตีเป็นเลข9ได้66อาจจะไปตีเป็น99นะครับ39 38 37นะครับก็ยังอยู่ในเลขลักษณะนี้อยู่หรือ12ก็แล้วแต่นะครับ ขอบคุณที่รับฟังกันนะครับแต่ยังไงก็ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามฟังกันแล้วไม่สะดวกกดไลค์ก็กดติดตามให้นิดนึงจะได้ไม่พลาดคลิปทำนายฝันดีๆนะครับที่จะได้เลขแม่นๆนะครับไปเสี่ยงโชคกันด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ